ขนมไข่หงษ์น้องภรณ์เปิดร้านแล้วค่ะ กว่าจะลงคลิปนี้ก็น่าจะเป็นตอนค่ำๆนะคะ แต่วันนี้ก็คือจะเอาบรรยากาศหน้าร้านมาให้ดูนะคะ วันนี้หน้าร้านของภรมีผักเสี้ยนดองขายด้วยถุงละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ประเดิมออเดอร์เช้านี้เปิดบิลเช้านี้ก็คือมีพี่ใหญ่มาเลยนะคะ เป็นรถพ่วงนะคะ ลงมาซื้อขนม เป็นขนมไข่หงษ์20 ขนมไข่เต่าปนขนมอีตุ๋ย20 นะคะ ขนมร้านภรจะปนได้ทุกอย่างเลยนะคะ เอาอะไรปนกับอะไรก็ได้ ปนกันไปปนกันมาได้ทุกอย่างเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็หันมาดูมันทอดนะคะ มันทอดของเราเหลืองได้ที่แล้วเดี๋ยวเราตักขึ้น แล้วก็เตรียมไปจัดออเดอร์ให้ลูกค้านะคะ เมื่อตอนตี 5มีพี่ลูกค้าแวะมาที่ร้านนะคะ บอกว่าขอสั่งขนมไว้ล่วงหน้า แล้วเดี๋ยวจะมารับตอน7โมงภรก็รีบทำให้เลยนะคะ พี่เขาสั่งไว้ไข่หงษ์100 อีตุย100 แล้วก็กล้วยบวกมัน 50 บาทนะคะ วันนี้กล้วยหน้าร้านได้มาน้อยนะคะ มีมานิดเดียวนะคะ ช่วงนี้กล้วยหน้าร้านจะหายากมากๆเลย หาไม่ได้เลย ภรมีทอดแค่วันเว้นวัน บางครั้งก็คือ 2-3 วันไม่มีกล้วยเลย หาไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ต้องขอโทษลูกค้าไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวภรจะแจ้งที่หน้าเพจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอดขนมครบทุกอย่างแล้วภรก็จะจัดใส่กล่องเตรียมไว้ให้ลูกค้านะคะ รอลูกค้ามารับ ระหว่างที่รอลูกค้าภรก็จะยังไม่ปิดฝากล่องนะคะ เพราะว่าขนมร้อนอยู่นะคะ ถ้าปิดกล่องตอนนี้ขนมจะเป็นไอได้ค่ะ ตอนนี้พี่ทัศน์ก็กลับมาจากตลาดนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็งมาด้วย น้ำแข็งแล้วก็น้ำดื่มร้านภรมีเลี้ยงทุกวันนะคะ วันไหนที่มีเวลาก็จะต้องเป็นน้ำเก๊กฮวยน้ำโอเลี้ยงน้ำชาดำ แต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลาก็อาจจะเป็นน้ำอัดลม น้ำส้มสายน้ำผึ้งแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่มาหน้าร้านสามารถบริการตนเองได้เลยนะคะ ตักน้ำแข็งแล้วก็เทเครื่องดื่มได้เลยนะคะ ภรไม่ว่านะคะ สามารถดื่มได้ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้พี่ลูกค้าก็มารับขนมแล้วนะคะ แล้วก็สั่งขนมเพิ่มด้วย สั่งเพิ่มไปอีก 40 บาทนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ขับรถมาสั่งตั้งแต่แบบตี 5:30เลย แล้วก็มารับทีหลัง จริงๆเกรงใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีเบอร์แปะข้างถุงครั้งหน้าสามารถโทรสั่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ